เป็ดเกลือนี่แหละค่ะ โอเค นี่เราก็จะหมักเป็ด ก็จะให้ โอเค ก็จะหมักทางนี้ก่อน นิดนึง แล้วแต่เรา ไม่เสียบก็ได้ เพื่อความนัวมันจะเข้าไปหมักแล้วไปใส่ตู้เย็น โอเค ลูกกับผัว แต่แม่โชคก็กินกระดูกเอา อ่ะ 1 ช้อนโต๊ะไปแล้วเนาะ เพราะว่าใส่กี่อันนะ ก็ไม่รู้ว่าต้องใส่กี่อัน สองก็แล้วกัน โอเค ส่วนเนาะ กลัวมันเค็ม เพราะว่าแม่โชคจะใส่ซีอิ๊วด้วยไง ก็ไปยักหยดหนึ่งว่าซั่น สองหยดไปแล้วตอนนี้ <laughs> ลืมกดไปเนาะ ตัวใหญ่พอสมควร 2 โลกว่านั่นเนี่ย ซื้อจากห้าง เมื่อกี้ไปซื้อของบ้าน ก็ไปซื้อของในห้าง อันนี้ผงชูรสนะคะ เยอะไปหรือเปล่า โอเค ตามที่เราชอบนะ พริกไทย <laughs> โอ้อยู่ โอ้ my god Thairat K ใหญ่ โอเค จะถูเข้าหากันค่ะ ก็ประมาณ โอ้ ซีอิ๊วก็มา แล้วก็ปล่อย ทางนี้ก็นะ ทางนี้ก็ใส่เกลือสักหน่อย เลยๆ เพราะว่าข้างนี้หนังมันบาง เนื้อมันเยอะ พอเนื้อมันคว่ำอย่างนั้นมันก็จะแบบ พอแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ไปจิ้มน้ำจิ้มเอา ทำเค็ม โอเค ผงชูรสหน่อย ประมาณนี้ละ นี้เราค่อยจะย่าง เอาไปใส่ผักชีขาว ปิดช่วงเป็ดก่อนนะ ลืม แล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นทิ้งแบบนี้ รอ 1 ชั่วโมงก่อน แล้วตอนที่เราจะย่าง เราก็จะแบบว่า มีไก่สองขา เห็นไหม แล้วก็เป็ดนะคะ นี่เป็ดนะคะ นี่เป็ดที่เป็ดอบเกลือ แต่ไก่สุกแล้ว ธรรมดานะ เขาสุกยังอะ เขาสุกแล้ว แต่ด้วยโชคกินไม่อร่อยนะ เพราะว่าปากไม่ค่อยดี ปากเรายังไม่หายดีนะคะ ลูกกับผัวกิน หมุนให้ดูไหมคะ เอาหมุนให้ดูหน่อย เอาเป็ด เป็ด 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 หมุนไปหมุนมา เนี่ย มาย่างเป็ด เดี๋ยวแม่โชคจะหมุนให้ดูนะ มันหมุนอ่างงางงางอยู่ สุกแล้วค่ะ เหลืองอยู่ อบในนั่น โอ้ย ไหม้พร้อม เอาเลย เหมาะ โอ้เนาะ ย่างเสร็จแล้วก็หมักบัวคือเป็น ว่าจะไปหาลูกไง จะแบ่งไปครึ่งนึงให้ลูก หั่นเท่านี้ เดี๋ยวกลับมาก็จะมาหั่นขา อันทั่วเป็นขา โอ้ย โอ้ย ไม่ธรรมดา โอ้ย ลืมถ่ายรูปเมื่อกี้ เอาเถอะ ถ่ายรูปเป็ดเลย หักเป็ดไปลูกหน่อยหนึ่งแล้วเห็นไหม เป็ดแม่โชคก็ปรุงเกลือธรรมดานี่แหละค่ะ ทีนี้มันได้แล้วตอนนี้เห็นไหม ได้แล้วก็เลยดู <laughs> ชอบใส่ผ้ากันเปื้อน มีผ้ากันเปื้อนอยู่นะ เพื่อนของแฟนก็ซื้อให้อยู่ เขาเห็นทำกับข้าว อันนี้ถือว่าอบนานไปหน่อย <laughs> จนแห้ง โอ้ยเนาะ อบนานโพด ไม่ต้องสับอะไรเยอะหรอกค่ะ กัดกินล้วนนะ สับ เห็นบ่ เห็นอยู่เนาะ โอ้จิ กินไม่เป็นหรอกตูดเป็ด เขาสับยังไง เออ สับไม่เป็น แต่พอทำกินอยู่ที่เมืองนอกเนี่ยเนาะ เอาเถอะ ถ้าสับไม่ได้เราก็แค้นเอาโลด โอ้ย ใจตุนแท้ คนอื่นเขาเฮ็ดดีอยู่ว่ะ <laughs> แม่โชคเฮ็ดบ่ดี แต่แซ่บๆ มันหมักเกลือนะคะ มันหมักแห้งไปหน่อย แต่เนื้อเป็ดมันก็อร่อยมากนะคะ ดู ขนาดสับไม่ค่อยเป็น อยากกินเป็ดฮ่องกงเนาะ แล้วก็อยากกินหมู อะไร ซาซิวฮ่องกงน่ะ แล้วก็อะไรอีก มันอร่อยดี แล้วก็หมูกรอบ หมูกรอบก็ยังทำได้ ซาซิวทำไม่ได้ดีเท่านั้น ซื้อที่ฮ่องกงอร่อย อยากกิน จะกลับไปกินอยู่ ไปกับลูก สั้น ให้สับนิดนึง ไม่เห็น <laughs> ตูดเป็ดเขาสิเอาไว้อยู่สมมติ ก็ว่ามันบางส่วนก็ไหม้ เราก็อะไรปกปิดเอาเนาะ เห็นไหม มาสับเป็ดให้ดู ต้มโจ๊ก เนื้อเป็ดประมาณนั้น <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ นี่แหละค่ะเป็ด แม่โชคหมุนให้ดู หมุน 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 เดี๋ยวค่อยดู หมุนเป็ดค่ะ หมุนเป็ด เป็ดจะเป็ด โอเค จากกันด้วยสองขา